สวัสดีครับ พวกเรานักเล่ากลไก สมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยครับ วันนี้เรามีงานวิจัยเอ่อชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันครับ ชื่อว่า Curcumin Supplementation Improves Gastrointestinal Symptoms in Women with Severe Obesity: A Double-Blind Randomized Placebo-Controlled Trial, a Pilot Study ครับผม
ค่ะ เป็นงานวิจัยใหม่เลยนะคะ เพิ่งตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้เอง
ใช่ครับ เป็นงานของทีมวิจัยจากบราซิล นำโดย Fabiana Martins Kattah แล้วก็ Naira Figueiredo จาก Federal University of Goiás
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันว่าเคอร์คิวมินสารสำคัญในขมิ้นชันเนี่ยนะครับ มันไปส่งผลยังไงกับอาการทางเดินอาหาร
อืม
แล้วก็น้ำหนักตัวโดยเฉพาะในกลุ่มสตรีที่มีภาวะอ้วนรุนแรงอะครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับกลุ่มนี้
ครับ แล้วก็เน้นไปที่เอ่อกลไกเบื้องหลังว่ามันทำงานยังไงกันแน่ ต้องบอกก่อนว่างานนี้เป็น pilot study นะครับ คือเป็นการศึกษาเบื้องต้นกลุ่มตัวอย่างยังไม่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ มีผู้เข้าร่วมเป็นสตรี สามสิบเอ็ด คนที่มีภาวะอ้วนรุนแรงมาก ๆ เลย คือ บี เอ็ม ไอ สี่สิบ ขึ้นไป
โห สี่สิบ นี่คือสูงมากนะครับ
ใช่ค่ะ จัดว่าเป็น Class ทรี obesity เลย
เขาทำยังไงบ้างครับในการทดลองนี้
เขาก็แบ่งเป็น สอง กลุ่มค่ะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยให้กินเคอร์คูมิน วันละ พันห้าร้อย มิลลิกรัม
ครับผม
ส่วนอีกกลุ่มก็ได้เป็นยาหลอกหรือ placebo ค่ะ กินกันนาน สิบสาม สัปดาห์
สิบสาม สัปดาห์ก็ประมาณ สาม เดือนนะครับ แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับที่เขาเจอหลักๆ เลย
ผลหลักที่น่าสนใจมากเลยก็คือ กลุ่มที่ได้รับเคอร์คูมินเนี่ยคะแนนรวมอาการทางเดินอาหาร หรือที่วัดด้วย จี เอส อาร์ เอส นะคะ มันลดลงอย่างชัดเจนเลยเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอก
อาการทางเดินอาหารโดยรวมดีขึ้น
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ อาการเรอกับอาการท้องผูกเนี่ยดีขึ้นแบบมีนัยสำคัญเลย
อ๋อ เรอกับท้องผูกลดลง อันนี้น่าสนใจมาก เพราะคนอ้วนมากๆ มักจะมีปัญหาพวกนี้เยอะนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นปัญหาที่พบบ่อยในกลุ่มนี้ แล้วการที่เคอร์คูมินช่วยได้เนี่ยก็นับว่าน่าสนใจทีเดียว
และนอกจากเรื่องอาการทางเดินอาหารมีผลต่อเรื่องน้ำหนักหรืออะไรอย่างอื่นไหมครับ
มีค่ะ เขาพบว่า บี เอ็ม ไอ หรือดัชนีมวลกายเนี่ยลดลงเล็กน้อยในกลุ่มที่ได้เคอร์คูมิน
อ๋อ ลดลงด้วย
ค่ะ แล้วก็มีเส้นรอบวงคอ neck circumference ที่ลดลงเล็กน้อยด้วยเหมือนกัน
อืม ถึงจะเล็กน้อยแต่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจ
ทีนี้คำถามสำคัญเลย ทำไมล่ะครับ ทำไมเคอร์คิวมินถึงช่วยเรื่องพวกนี้ได้ กลไกมันคืออะไรพอจะอธิบายได้ไหมครับ
ค่ะ ในงานวิจัยเขาก็เสนอความเป็นไปได้ไว้หลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยที่ค่อนข้างเด่นชัดก็คือฤทธิ์ต้านการอักเสบของเคอร์คูมินเอง
ครับ อันนี้เราได้ยินบ่อยเรื่องขมิ้นชัน
ใช่ค่ะ คือเคอร์คูมินเนี่ยมันอาจจะไปช่วยลดการอักเสบในร่างกาย โดยเฉพาะการอักเสบแบบเรื้อรัง ที่มักจะเจอในคนอ้วน มันอาจจะไปยับยั้งสารสื่อกลางการอักเสบสำคัญสำคัญอย่าง ที เอ็น เอฟ alpha เอ็น เอฟ kappa B หรือ ไอ แอล วัน beta อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ผ่านกลไกที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกอย่าง พี ทรี เอท แมป เค Pathway ที่เขาพูดถึง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งกลไกต้านอักเสบเนี่ยมันก็อาจจะเชื่อมโยงกับการที่อาการทางเดินอาหารโดยรวมดีขึ้น คล้ายๆที่เคยมีการศึกษาในโรคอย่าง ไอ บี ดี หรือลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะ
อ๋อ เหมือนไปลดความปั่นป่วน ลดการระคายเคืองในระบบทางเดินอาหาร
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกกลไกหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือผลที่คล้ายๆกับพรีไบโอติก
พรีไบโอติกหมายถึงเป็นอาหารให้เชื้อจุลินทรีย์ดีในลำไส้เหรอครับ
ทำนองนั้นค่ะ มีการศึกษาในหลอดทดลองนะคะ ที่พบว่าเคอร์คูมินเนี่ยสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียดีๆ อย่างแลคโตบาซิลัสหรือบิฟิโดแบคทีเรียมได้
ครับผม
แล้วในสัตว์ทดลองก็พบว่ามันอาจจะไปเพิ่มการผลิตสารสำคัญที่ชื่อว่ากรดไขมันสายสั้นหรือ short chain fatty acids
เอส ซี เอฟ เอ นี่สำคัญยังไงกับลำไส้นะครับ
เอส ซี เอฟ เอ เนี่ยเหมือนเป็นพลังงานหลัก เป็นอาหารชั้นดีให้กับเซลล์ผนังลำไส้เลยค่ะ ช่วยให้ผนังลำไส้แข็งแรง แล้วก็ยังมีบทบาทในการควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ซึ่งการที่ เอส ซี เอฟ เอ เพิ่มขึ้นหรือการทำงานของมันดีขึ้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นคำอธิบายว่าทำไมอาการเรอหรืออาการท้องผูกถึงดีขึ้นได้
เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องที่ว่าเคอร์คูมินอาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวลำไส้โดยตรงด้วย
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองที่ชี้ไปทางนั้นเหมือนกันว่า มันอาจจะมีผลต่อการบีบตัวของลำไส้
โห ฟังดูมีหลายกลไกที่ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วเรื่อง บี เอ็ม ไอ ที่ลดลงนิดหน่อยล่ะครับ อันนี้พอจะมีคำอธิบายไหม
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างใหม่นะคะสำหรับกลุ่มคนอ้วนรุนแรงระดับนี้
ครับ
คือมีแนวคิดว่าสารเมตาบอไลต์บางอย่างที่จุลินทรีย์ในลำไส้สร้างขึ้น อย่าง เอส ซี เอฟ เอ ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ หรือสารอีกตัวชื่อ succinate เนี่ย มันอาจจะไปมีบทบาทในการกระตุ้นยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความร้อนในร่างกายหรือ thermogenesis นะคะ
สร้างความร้อนหมายถึงช่วยเผาผลาญพลังงานนะครับ
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ คือมันอาจจะส่งผลต่อการทำงานของเนื้อเยื่อไขมัน ทำให้มีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ บี เอ็ม ไอ ลดลงได้บ้าง
โอ้โห อันนี้ลึกซึ้งไปถึงระดับการเผาผลาญเลยนะครับ
ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่สมมุติฐานที่ตั้งขึ้นจากผลเบื้องต้นนี้นะคะ
ครับ แน่นอนเพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นนี่เป็นแค่ Pilot Study เนาะ มันก็ต้องมีข้อจำกัดอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ ข้อจำกัดสำคัญเลยก็คือขนาดการศึกษามันเล็กมากแค่ สามสิบเอ็ด คน ผลที่ได้อาจจะยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนขนาดนั้น
ครับผม
แล้วก็เขาไม่ได้วัดปริมาณจุลินทรีย์หรือระดับ เอส ซี เอฟ เอ ในลำไส้ของผู้เข้าร่วมโดยตรงนะคะ เป็นแค่การคาดการณ์กลไกจากความรู้ที่มีอยู่
อ่าไม่ได้วัดของจริง แค่คาดการณ์
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญมากก็คือผู้เข้าร่วมวิจัยทุกคนเนี่ยเขาอยู่ในโปรแกรมเตรียมตัวผ่าตัดลดความอ้วนอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่ใช่
ซึ่งมันก็จะมีการดูแลแบบสหสาขาวิชาชีพ มีการปรับอาหาร ปรับพฤติกรรมอะไรต่างๆ ควบคู่ไปด้วย
ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันก็ส่งผลต่ออาการทางเดินอาหารหรือน้ำหนักได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แม้ว่าในการวิเคราะห์เขาจะมีการเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอกแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงเวลาแปลผลอยู่ดี
ครับ แล้วก็อีกประเด็นคลาสสิกเลยของเคอร์คิวมินที่เราพูดกันบ่อยๆ คือเรื่องการดูดซึม
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่มาก คือเคอร์คิวมินเนี่ยร่างกายเราดูดซึมได้ดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งการที่มันดูดซึมได้น้อยก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ชัดเจนเท่าที่ควรจะเป็น หรืออาจจะต้องใช้ในปริมาณที่สูงมากๆถึงจะเห็นผล
อืม ทำให้การนำไปใช้จริงมันยากขึ้นไปอีก
ค่ะ ตรงนี้ก็ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะการพัฒนารูปแบบที่มันดูดซึมได้ดีขึ้น
ครับผม ซึ่งก็ต้องขอย้ำตรงนี้อีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลที่เราคุยกันจากงานวิจัยวันนี้เนี่ย มีวัตถุประสงค์หลักคือเพื่อศึกษาความเป็นไปได้นะครับ ในการพัฒนาสมุนไพรหรือสารอาหารต่างๆ เพื่อใช้เป็นยาในอนาคต
ค่ะ
ไม่ใช่คำแนะนำสำหรับการรักษาในปัจจุบัน และก็ยังไม่สามารถนำไปใช้ทดแทนการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ
ครับ ข้อคิดที่เราอาจจะทิ้งท้ายไว้สำหรับวันนี้ก็คือ แม้ว่าเคอร์คูมินจะดูมีศักยภาพ หรือดูมีแววในการช่วยเรื่องอาการทางเดินอาหารในผู้ที่มีภาวะอ้วนรุนแรง
ค่ะ
แต่กำแพงสำคัญที่ยังขวางอยู่ก็คือเรื่องการดูดซึมที่ไม่ดีนี้แหละครับ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าในอนาคตมีงานวิจัยที่สามารถก้าวข้ามปัญหานี้ได้ พัฒนารูปแบบเคอร์คูมินที่ดูดซึมได้ดีขึ้นจริง ๆ
ค่ะ
เราอาจจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าศักยภาพที่แท้จริงของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่
น่าติดตามมากค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ติดตามตอนต่อไปกับทุกเรื่องราวงานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรและสารอาหารที่มีประโยชน์ กับพวกเรานักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยนะครับ หากมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีครับ วันนี้สวัสดีครับ